สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ หนาวมากเลยค่ะ อากาศ ยี่สิบสี่ องศานะคะ
ไหนครับ
เราจะไปเที่ยวกันค่ะ
ครับ แล้วหนุ่มเสื้อแดงนั่นใครครับลูก
อุ๊ย เราเจอเพื่อนที่สาธิต
ไหนครับคนไหนครับ
อุ๊ย คนนี้ค่ะ
คนไหนครับลูก คนนี้แหละครับ เป็นเพื่อนน้องอนาที่สาธิตเกษตรเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วครับผม
อืม
อุ๊ย
อืม นี่เรามาทำอะไรครับอนาครับ
วันนี้เรามาเขาใหญ่
เรามาส่องสัตว์ค่ะ
เรามาส่องสัตว์ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
แห่งชาติเขาใหญ่
ครับคุณค่ะตามมา
ครับผม
ถ้ามาต้องระวังด้วยนะคะ
นี่ค่ะตาม
เดี๋ยวจะโดนปลิงกัด
ครับผม ตอนนี้กี่องศาครับอนาครับ อืม
นั่นไงยี่สิบองศา
ครับผม
เราจะไปเห็น เรากำลังจะไป หา เอ้ย เรากำลังจะไปส่องสัตว์นะคะ แต่เราต้องรอมามีก่อนเดี๋ยว
ครับที่นี่คือ
นี่คือ
อ่า
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อ่า
เราจะมาส่องสัตว์นะคะระวังปิงด้วยค่ะ
แล้ว
ระวังปิงนะคะ
เหรอครับแล้วทำไมยังไม่เปิดเทอมครับ
อ่าทำไมอะคะ
มาจากโรงเรียนอะไรครับ
หยุดก่อน
เสร็จไม่เปิดเทอมค่ะ
รู้ไหมครับ ถ้าปิงมันกัดเราไม่รู้ตัวหรอก
เหรอครับ
แล้วทำไมเราไม่เปิดเทอมสักทีล่ะคะเด็กๆโรงเรียนเราทำไม
เพราะว่า โรงเรียนเราเปิดเทอมเดือนหน้า
เอ๊ะจึงจึงอ่ะจึงจึงจึงอ่ะจึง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 อ่ะอ่ะจึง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 อ่ะอ่ะจึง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 อ่ะเออจึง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 อะไรนะอะไรนะที่แปลว่าไม่เป็นไรภาษาเกาหลีอ่ะ
ครับ
อะไรนะ
ชิมชานะ
อ่ะจึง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 
ชิมชานะ
จึงใช่นะจึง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 กินชานะ
ดึง ชิมนะ
จึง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 อ่ะโปเร็วๆมีอารมณ์ร่วมเลยกินชานะเดี๋ยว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 เอาอ่ะกินชานะ
ชิมชานะ ชิมชา
เดี๋ยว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 
ชิมชานะ
อือฮึ
จึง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 เอาดูเอาดูเอาดู
ไม่ได้ไฟอ่ะ
อือฮึ
เกือบโดนปิง จริงเหรอเห็นปิงเหรอ รถเราคันนี้
นะครับ
หกเจ็ดอันนี้เบอร์หกแปด
หกแปด
โอเค ให้เด็กๆขึ้นก่อนก็ได้ลูก
ค่ะ
อ่ะขึ้นแล้วเอาพวกเรา bye bye ให้กล้องหน่อยเราจะขึ้นรถไปส่องสัตว์กันแล้วนะคะ ก็คือ elephant
เราจะไปสอนสัตว์กันค่ะ
ครับ แล้วข้างหลังลูกใครครับผม
ข้างหลังเหรอ
เรากำลังจะไปส่องสัตว์กันนะครับ
คนน้อยค่ะ คนน้อยค่ะ
ครับผม
ไปส่องสัตว์
น้อยเบียดพี่
วันนี้เราจะเห็นตัวอะไรบ้างป๊าป๊าอยากเห็นเสือโคร่ง อุ้ยนู่นนู่นอะไรแป๊บๆ
ไหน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 
น้องขวามือขวามืออะไรแป๊บๆนั่นนั่นนั่นอะไรหิ่งห้อย
ตามมา
หิ่งห้อยโหตื่นเต้นตื่นเต้นที่ไหนเลยเออ
ตื่นเต้นกับหิ่งห้อยว่ะ
ไม่เคยเห็น
จะจะหิ่งห้อยจะมาแท้
โอ้
หิ่งห้อย
โอ้โห
เข้าบ้านไปแล้วไม่เจอสักที
เดี๋ยวนะ เขาใหญ่ไม่ใช่อัมพวานะ
อัมพวา
นั่นไงเม่นเม่นเม่นนี่ไหนอะ
กวางเห็นแล้วเห็นแล้ว
นู่นนู่นฮะมองตามลำแสงนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไป
เห็นแล้ว
เห็นไหมฮะ
เลี้ยวไปฝั่งนู้น
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นกวางไหมฮะ
เออทำไมแบบนี้ไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
นั่นไงนั่นไงโอ้กวางเหลียวหลังด้วยครับโอ้ เหลียวหลังด้วยฟางฟางกินน้ำ
กินน้ำใช่ไหมลูก
เฮ้ยหนูเห็นแล้ว
ฟางกินน้ำไหม
แน่นมากเลยเนาะ
กวาง
เราจะมีโอกาสได้เห็นเสือไหม
เหลือง
ไหน
นู่นไงนู่นไงเห็นไหมเนี่ย
เบรกนะเบรกนะเดี๋ยวชนชนคันหน้า
ที่เจ้าหน้าที่ไปติดไว้ในป่า
อะไรนะครับ
เคยเห็นตัวอะไรมั้งนอกจากกวาง
อุ้ยนี่นี่อ๋อนี่เป็นบ่อน้ำ
ที่เห็น
โอ้นู่นไงนอนหนูสิงโตสิงโตเดี๋ยวยืนดูดิยืนดูดิเดี๋ยวก็จะเห็น
เห็นไหมลูก
เออเหมือนนาคเลย
ดูเจอทั้งหมดหกตัวแล้ว
otter เปล่า
ไม่ใช่ otter otter มันตัวตุ่นปะ
Otter otter นาคคล้ายๆนาค otter
หนูเจอสัตว์ทั้งหมดหกตัว
ทั้งหมดโอเคทั้งหมด
Otter วางตัวเลยนะครับ
นู่นนู่น
เฮีย
กวางเห็นไหม
เฮียไว้ลูกกวาง
อันนี้ไม่ใช่กวางค่ะ อันนี้คือเก้ง
อ๋อนี่คือแก้งอ๋อแต่เราไม่ใช่ทั้งหญิงและชาย
เก้ง
เขาคือแกล้ง
เป็น แอล จี บี ที
อันนี้เก้ง
เก้ง
เหมือนจะเป็นเก้งตัวเมียนะคะ
เก้งตัวเมียโอ้เขากินทานามิ
คล้ายๆกวาง